Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้เราชนเลนกับชาร์ลอตนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าผมจะพลาดกี่ดอกนะครับผมเกมนี้ สเต็ปเรานี่เน้นเข้าร่วมครับ เขาเรียกอะไรตีรถดาวนะครับผมยังไงแล้วคลิปกูไม่ตายสักทีอะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย skill กูมันไม่โดนเลยนี่กูตีประชิดขนาดเนี้ยอะไรวะนะเกม bug ป่ะวะผมยืนใกล้ creep ขนาดนี้ โอ้โห damage ไม่เข้า creep เลยอะไรครับเนี่ย โอ้ skill bug วะเนี่ยเราก็พยายามเอา creep เลนก่อนนะครับผมไอ้ creep ไอ้พวกมังกรเล็กกับไอ้อะไรอะพวกนั้นเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะครับผมตายเนี่ยอ้าวแล้วไม่กลับด้วยไงตาย ถ้ามันพุ่งกลับมันก็น่าจะรอดนะครับผม เสือกมาตี passive ไงก็เรียบร้อยไปนี่ครับ ก็เลยหวานเลยเกมนี้ก็เลยหวานเฮ้ย warp ก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าเสียดาย creep อยู่นะ เอา creep ก่อนดีกว่านะครับผมตังทั้งนั้นนะครับ ดูดิตัวละตั้ง48โกนะครับผม ถ้าผมกลับไปเนี่ยผมหายไปประมาณโอ้โห8 4 3 2หายไปตั้ง100กว่าเลยนะ ถือว่าตัดสินใจดีที่เรายังไม่กลับบ้านนะแล้วผมเปิดไปก่อนเลยไงมาเนี่ยเฮ้ยดอกอยู่ไหนวะ มาเนี่ยเอ้ยโอ้โหพลาดละกูพลาดละกูพลาดละช็อตนี้ไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละฟอร์เรนมึงลำดีๆได้ไหมวะฮัลโหลมึงจะทำอย่างนี้นี่อายคนอื่นเขาไหมเนี่ยเหงื่อมันออกนะครับผมพอดีมันเลยทำไม่ติดไงข้างล่างบวกกันยับเลยเว้ยเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนี่เขามาเซอร์ไพรส์ผมนะเนี่ยตายนะเดี๋ยวตายนะเลือดเต็มนะครับตอดผมไม่เข้านะผมบอกไว้ก่อนนี่โม้ไปก่อนนะครับผมเขาเรียกข่มขวัญศัตรูนะเขาเรียกขู่ไปก่อนนะครับผมถ้าเราตายเราค่อยอ้างนะตอนนี้เรายังไม่ตายไง ข้างล่างนี่ใส่กันยับเลยว่ะ แต่ว่า ตอนนี้เวลา3 นาทีนะครับผมเจอเซอร์ไพรส์ไปดีครับอี แหม ทำไมไม่พุ่งไปแล้ว เอ้าเอามาดิมาดิ จังหวะนี้ ulti โดนนะครับผม มาเอาข้างหลังก่อนครับ เอาบาสก่อนเอาบาสก่อนอีจะ flicker ซะหน่อยวิ่งอู้เลยนะแหม ผมเล่นชาลอตทีไรแม่งแพ้ทุกทีเลยวะเฮ้ย ทำไมวะ หรือผมไม่เหมาะ กับชาลอตวะ ผมไม่เข้าใจวะ หรือมันต้องกด5วะกดโซโล่แล้วมันแลเล่นยากนะผมว่า คือมันต้องแบบเพื่อนต้องรู้ใจอะ เราก็ต้องแบบเติมไฟอะไรเงี้ย แต่ผมเล่นทีไรแม่งแพ้ที แล้วผมมีแขกมาเยือนนะครับจังหวะนี้เปิด ulti ไปก่อนนะครับผมวYO ก่อน YO หายไป จังหวะนี้ยังอยู่ครับโอ้โหแล้วกูโดน 1,400 โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้โหกูโดนมาหลอดแน่ๆเลย โอ้โห 1,400 หวานเจี๊ยบเลยโดนมาหลอดเป็น 2,900 เวลาเจอมาหลอดเนี่ยพยายามจุก skill หนึ่งมันให้ได้นะครับผมไอ้ skill ปาดมันนะ เวลามันจะปาดไปทางไหนเราก็พยายามพุ่งไปข้างหลังมันนะเราจะได้ไม่โดน damage นะครับผม แล้วจังหวะนี้ผมป้อมฟรี e-sport ครับผมตีไป โอเคครับได้ล่างมาแล้ว แล้วเหมือนจะมีแขกมาอีกแล้วนะครับผม เปิดไปก่อนเลยไงมาเลยครับต้องมีคนตายครับหายไปหนึ่ง เมื่อกี้มึงปาดกูแรงใช่ไหมหืมหืมหืม นี่ไงนี่ไง นี่ไงเมื่อกี้มึงปาดใครฮัลโหล ปาดมั่วซั่วเราก็ต้อง เอาคืนนะครับผม คุณมาปาดผมแบบนี้คุณก็ต้องโดนผมตบคืนนะผมบอกไว้ก่อน ผมบอกไว้เลย ใครตบผมผมจะเอาคืน คุณตบผมหนึ่งผมเอาคุณ10อ่ะนี่ อย่าขี้โม้ชิบหาย ขยันโม้เราอ่ะ ร้ายกาจ แต่ส่งมานี่ครับตอนนี้สกอร์รวม 12-5 นะ <coughs> เจ็บคอเจ็บคอแล้ว โม้เยอะเจ็บคอเลยกู ตอนนี้สกอร์รวมเรา 12-5 ค่อนข้างดีนะ เกมนำ อะไรก็ดีไปหมดนะครับผม แต่ว่า late game แล้วพอมันมีของเท่ากันแล้วก็จะแบบสูสีหน่อยนะแล้วเอ้ย โอ้โหหนืดหนืดแล้วกูหนืดอะไรวะเนี่ยกู ulti โดนแต่กูหนืด แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนวะน่ะ โอ้โหกูโดนปาดแรงยังวะแล้วผมยังโอ้โหกูโดนระเบิด โดน execute อีกเพื่อนเติมช้าโอ้ แล้วเมื่อกี้ผม ulti โดนแล้วทำไมผมเดินช้าวะ มันกันสถานะไม่ใช่เหรอ เพื่อนก็ชอบบวกไม่รอกันอีกแล้วโอ้โห เวลากูอยู่ไม่บวกเวลากูกลับบวกกันจังแล้ว ulti ว่าวโชว์ไป1ช็อตนะครับผมแต่ยังหวะนี้ยังตามไปได้นะครับเก็บมา1ตัวนะครับผมแต่ต้องยังไง flick ไหม จึ๊บ flick หลบมาก่อนนะครับผมแต่จริงไม่ flick ก็ได้นะเมื่อกี้ดูจากทรงแล้วแต่ flick ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม ยังได้อยู่นะครับสวยงาม ถือว่าเป็นการ แลกที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ยอนกูตายฮัลโหล เดี๋ยวยอรอมหาเทพกูเกิดก่อนเดี๋ยวรู้จักนะครับที่ตรงข้ามนะ มันกระโดดยอนเราหายเหมือนกันนะบัตเตอร์ไฟทำเป็นเล่นไป เอาแม่งก่อนเลยกัน เอ้ยมันน่าจะอยู่เยอะนะครับเราอยู่คนเดียวนะ แต่ว่าสวนครับผมกดดาบขึ้นมาก่อนแล้วกูจังหวะนี้จ้างานเข้าแล้วครับผมปาว่าว แต่ว่าบัตเตอร์ไฟยังไม่กลับบ้านนะครับโอ้แล้วกูเก็บดอกพลาด เอ้ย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 ขอโทษโอ้ยมันมาเยอะแล้วทิพหายแล้วเวรกรรมแล้ว เฮ้ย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 ขอโทษครับ ตีดไปก่อนครับกูมี skill 2ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงก็ตามสุดสวนนะครับโอ้โหกูโดนปาดอีกแล้ว ถ้าไม่มีมาหลอดนี่เมื่อกี้ผมน่าจะสวนได้นะ ฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบ ฮีโร่เนื้อหอมนะครับผม ต้นเกมเนี่ยมันจะโดนแบบโดนยำตลอดอะไม่รู้ทำไมอะ2-1 2-2-1อะไรวะกูพูดอะไรวะเนี่ยสำเนียงกูไม่ใช่ละ มาดิครับมาดิครับแล้วผมจังหวะนี้ โอ้ยมา ผมจะ flicker ไม่น่าดีฆ่าได้นะแต่ว่าเราก็อาจจะตายนะ เดี๋ยวจะไปแจกเขาเปล่าๆนะครับผมทำให้ทีมตรงข้ามรวยอะไรเงี้ย แล้วก็ใจเย็นนะครับผม ฟอร์เรนมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมนะครับ คืออยู่เลนไหนก็แล้วแต่นะครับต้องมีแบบ2-1 3-1ตลอดนะไม่รู้ทำไมนะครับ ชอบโดนปั๊มแล้วเดินมาแบบนี้ก็สวยเลยครับผมตายนะครับเนี่ย มีเคียวมีเคียวเหรอมีเคียวเหรอไม่รอด หลุดมาอย่างนี้ก็หายดิครับคนเดียวก็ โดนเพื่อนทิ้งสิท่า เปล่าแล้วครับเพื่อนเคลียร์ creep อยู่นะอันนี้เขาจะมาเอา buff ไง หารู้ไหม ว่ามี เขาเรียกอะไร บุคคลอันตรายซุ่มอยู่นะครับผม มาแล้วครับแล้วผมเซอร์ไพรส์ไงจังหวะเนี้ย ผมเซอร์ไพรส์ครับผมตายไป1ตัวยังไงแล้วเพื่อนกูมาโอ้โหกูโดนปาด 2,000 กว่าแต่ผมยังอยู่นะครับผมยังไงครับว้าวปั๊บปั๊บปั๊บป้าเกือบแล้วกูเกือบโดนปาดอีกแล้วไง แม่ถ้ากูโดนปาดเนี่ยกูตายแล้วเนี่ยแม่ เจอฟอร์เรน step โยกเข้าไปนะครับผม ก็จะแบบฆ่ายากๆนิดนึงนะ โยกนี่คือโยกไปหาโยกไปไหนไม่รู้นะครับไม่ยอมเก็บดอกอะผมก็งงเหมือนกันผมเล่นเองผมยังงงเองนะมันไม่เก็บดอก พอดีลากแอนาล็อกไม่ค่อยแม่นนะครับแล้วเพื่อนใส่กันแล้วจังหวะนี้แล้วผมใครเข้าใครไม่รู้ครับ ต้องมีคนตายนะครับอยู่กับผมเนี่ย2ตัวหายไป2ครับเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงว่า flicker ทะลุไปไหนไม่รู้ครับแล้วเข้าหว่างกลางนะครับผม แต่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับผมแล้วผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น flicker เขินไปทีนึงนะครับเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะครับมีผมเห็นคนเดียว แล้วปาดอกขู่ไปอีกหนึ่งทีนะครับไม่รู้ขู่คลิปทำไมผมก็งงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จบไปได้นะครับโอ้โหสเต็ปดอกขู่นี้ไม่พักจริงๆนะครับชนสเต็ปโยกคนนี้ เกือบแล้วกูเกือบแล้วนะ กะจะโชว์เท่ซะหน่อยเมื่อกี้กะจะไหล ไปพลาดได้ยังไงเนี่ย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมจะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมจุ๊บจุ๊บ